จากเรื่องของสุขภาพของประชาชนนะคะ มาดูสุขภาพของพระสงฆ์กันบ้างค่ะ
ค่ะ
จังหวัดมหาสารคามค่ะจัดงานมหกรรมสุขภาพพระสงฆ์แข็งแรง วัดมั่นคง ชุมตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต พระสงฆ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ พระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงานมหกรรมสุขภาพพระสงฆ์แข็งแรง วัดมั่นคงชุมชนเป็นสุข ผู้ป่วยระยะสุดท้ายจากไปอย่างสงบ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพระสงฆ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระครูสารกิจประยุทธ์ รองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์กิจกรรมในงานมีการจัดเทศกาลแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน ดูแลสุขภาพพระสงฆ์จำนวน สิบสาม บูธ พิธีมอบเกียรติบัตรแก่พระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัด ระดับเขตสุขภาพที่ เจ็ด ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ กุฏิชีวาภิบาลดีเด่น วัดส่งเสริมสุขภาพ สู่วัดรอบรู้ ด้านสุขภาพดีเด่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งนี้จังหวัดมหาสารคามค่ะได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการโดยมีการตรวจสุขภาพพระสงฆ์และประเมินพฤติกรรมสุขภาพของพระสงฆ์จำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง รูป พบว่าพระสงฆ์มีรูปร่างสมส่วนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รูปคิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดแปดหนึ่ง มีภาวะผอมจำนวน สามสิบเก้า รูปคิดเป็นร้อยละ เก้าจุดศูนย์สอง มีภาวะท้วมอ้วนและอ้วนมากจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ รูปคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด และได้มีการถวายความรู้กลุ่มเสี่ยงให้ได้รับการช่วยเหลือดูแลรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสมมีการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลทุกอำเภอรวม สิบเจ็ด แห่งเพื่อดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธโดยทีมสหวิชาชีพเพื่อให้พระสงฆ์มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นต่อไป